เสียงดังทำไมเดี๋ยวตอนเนี้ย เอาปิดเสียงอีก ได้ยินไหมฮะ สวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ PaulJ Channel เดี๋ยวนี้มีชื่อว่า Cat Simulator เหมือนเดิมนะ วันนี้เล่นกันดีกันต่อนะ Let's go เริ่มมาก็หาอาหารเลย โอเค ไป กิน ว้าว มาเก็บกินอันนี้ด้วย โอ้ยโดนอีกมาเจออีกเลย มานี่เลยมา อุ้ยอ้าว โอเค กิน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  เราต้องกินนะจะได้โอเคโอ้โห ต่อไป quest อะไรอาหารนะฮะเดี๋ยวรอก่อน เสียงไว้เผื่อมีลิขสิทธิ์นะ ปึ๊บ โอเค ไปเอาอาหารให้พวกนี้กินนะอย่าง เอ้ยไม่ใช่ไปถึงครอบครัวของเราอะทุกคน ปึ๊บมาละอันนึงเสร็จละ แล้วก็ตรงนี้ด้วยปึ๊บ ตรงนี้ด้วยโอ้ยไอ้แรคคูนบ้า นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ปึ๊บ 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 เรียบร้อยโดนฆ่าไปแล้วสมน้ำแน่ โอเคไม่ได้มีไข่อันนึงอยู่ เอาแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้ก็ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้หลอดอาหาร71ละไป อาหารอยู่ตรงนี้อีก ปึ๊บเอากินกิน quest ที่สองน่าจะ quest ที่สองเสร็จแล้วนะต่อไปก็เป็น quest ที่สามจะได้อะไรนะน้ำไม่ชัวร์เลย ไม่ใช่โอ้โหต้องมาช่วย farmer เป็น quest ที่ไม่อลังการซะหน่อย ปึ๊บโอเค ชาวนาอยู่ไหนเจอละ โอเคเก็บหนูมาได้ละ ตัวหนึ่ง อันนี้จะละ เจอหนูตัวหนึ่ง มาเก็บละ อึ๊บโอเค มีหนูตัวนี้ละลายน่ารักดีนะเนี่ย ปึ๊บอ่ะฟึบปึ๊บ คู่อยู่ตรงนั้นนะจำไว้ให้ดี โอเค เดี๋ยวชนะไปไหนอ๋อ โอเคไอ้เจอหนูตัวหนึ่งโอ้โห ใกล้ๆเลย ปึ๊บโอเคย่อง ย่องย่องย่องอ่ะย่อย่อย่อเออ โอ้โหหนูหลายตัวแล้วเนี่ย ไปที่เดิมต่อ โอ้ยขัดขวางงานจริงเลยในมุมนี้ นี่นี่ นี่ โอ้ shit แล้วก็จะมาขัดขวางอีก เอาตัวนึงกินไปเฉยๆเลย โอเค ถ้าจะไม่ผิดหนูมันต้องไปอยู่ทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหลบตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าเราเจอคือต้องล็อกเป้าหมายอะ ไม่เจอฮะ อยู่ฝั่งโน้นหมดเลยโอ้ จัดการ mini boss ก่อนเลย เดี๋ยวมันพลาดไปอีก โอเค เก็บมา สูงแล้วเนี่ย แหลกเมื่อกี้ ปึ๊บโอ้โห เงินเยอะเงิน ทำไมหนูมันตัวเล็กกันอะทุกคนเดี๋ยวดูดิ วางแล้วมันก็ตัวใหญ่ หยิบแล้วตัวเล็กเพิ่งเห็นนะเนี่ย สมัยนี้แปลกๆนะ โอเค มาแบ่งเบาภาระอีกโอ้โห รำคาญไป ปึ๊บ นี่อ่ะ นี่อ่ะ เอา แล้วก็โอเคเรียบร้อย quest ที่3เสร็จแล้วต่อไป quest ที่4คืออะไร ดื่มน้ำจ้า แป๊บหนึ่งนะ เก็บเหรียญให้หมดก่อน อันนี้ไงจะละโอเคดื่ม เลือดก็หยุดรีเลือดละ เลือดก็หยุดรีแล้วทุกคนตอนนี้ ยังจะ level up อีก ยังเลเวลตันแล้วเนี่ย โอเค มีคลิปที่ 5 ก็คืออาหารนะ มา ปึ๊บ เอาอะไรเนี่ย โฆษณาก็ยังชอบมาอีก ฟืบ ฟืบ เอ๊ะ เจอแอปเปิลนะทุกคน โอเคกิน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 เลยกินเลย โอเค 70ตอนนี้หลอดอาหารก็75 point แล้วว่าเจ้าบูเกินเลย มา let's go โอ้ย25 point เองแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยคลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า